รายการที่จะทำการแข่งขันต่อไปนี้เป็นรายการที่สองสี่หนึ่งวิ่งแปดสิบเมตรระดับอายุไม่เกินสิบสองปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่หนึ่งสัสิชาพรหมนกเกาะเต่า ช่องวิ่งที่สองจิรวรรณอารีรักษ์ฉลกหลำช่องวิ่งที่สามกรุณาแป้นหมึกเทศบาล
ฟุกลับพี
ช่องวิ่งที่สี่อัชชิมาเมฆกลมสมัยคงคาช่องวิ่งที่ห้าธนิยารักจางบ้านใต้และช่องวิ่งที่หกรัชนิกรเกตแก้วมัดเดวาน
อ่าต้องใต้ก็ได้หลุมนี้เอาอยู่เร็วเอิ้น
ปล่อยตัวไปแล้วไม่เกินสิบสองปีหญิงก็วิ่งกันสุดใจขาดดิ้นเลยครับ เรียกว่าก้าวสุดท้าย ของการวิ่งในวันนี้
เออ